โอเคครับนี่ฮะเราถอดแผงประตูมาแล้วครับนี่คือสภาพลำโพงเดิมของ Mercedes-Benz นะครับนี่ครับแค่รูดเบาๆนะครับเปื่อยยุ่ยหมดแล้วครับนี่ฮะ โอเคครับ CLA คันนี้นะครับนี่ครับดูสภาพครับ ลำโพงนี่ถึงเวลาจริงฮะนี่ครับเปื่อยกรอบยุ่ยหมดแล้วครับนี่ฮะ หมดสภาพจริงๆครับท่านผู้ชมครับ เราก็ทำการเปลี่ยนลำโพงด้วยนะแล้ว CLA นะครับสมาชิกเพื่อนๆนะครับ ที่ได้โพสต์ไปนะครับนี่คือ NTG 5.0 นะครับเพราะหนึ่งเนี่ยจอเดิมเนี่ยใช้งานไม่ได้เลยนะครับกดทัชสกรีนไม่ได้เล่นอะไรไม่ได้เลยนะครับลูกค้าก็เลยมาเปลี่ยนเป็นตัวนี้ครับเป็นจอ Android Pano นะครับของผมเนี่ยจะมีทั้ง 10 นิ้วและก็ 12 นิ้วนะครับชุดปลั๊กตรงรุ่นนะครับซึ่งรองรับซิม 4G นะครับรองรับแอปพลิเคชันมากมายนะครับและที่สำคัญลูกค้าถ้าใช้เป็น iPhone นะครับสามารถเชื่อมต่อเป็น CarPlay แบบไร้สายได้เลยนะครับและที่สำคัญนะครับปลั๊กตรงรุ่นนะครับ และรถเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยรถลูกค้าออกมาตั้งแต่ป้ายแดงนะครับขายก็ไม่ได้ราคานะครับเสียดายนะครับเลยมาปรับปรุงนะครับระบบเสียงและก็ระบบภาพนะครับถ้าลูกค้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะครับก็สามารถติดต่อได้นะครับ 063-498-6168 นะครับ ร้านตั้งอยู่รามอินทราระหว่าง 28 กับ 30 นะครับถ้ามาไม่ถูกก็สามารถโทรมาสอบถามได้นะครับฝากเพื่อนๆสมาชิก Mercedes-Benz ทุกขับเลยนะครับ ถ้าสนใจติดต่อได้เลยนะครับโอเคครับ
สวัสดีค่ะโบและพี่ก๊อฟ Specialist Car Audio ค่ะแหมวันอาทิตย์สดใสร้านเราฮอตไม่หยุดจริงๆค่ะไม่อยากจะคุยเลยอ่ะพี่ก๊อฟวันนี้ ต้อนรับ Mercedes-Benz CLA นะคะพี่ก๊อฟวันนี้มาจัดชุดอะไรแต่ทราบว่าชุดใหญ่มากเลย
โอ้โห ต้อง พูดยังไงดีก็คือตั้งแต่
โอ้โหคอแห้งเลย
เราโพสต์ไปนะ
อืม
Mercedes-Benz CLA ก็ได้การตอบรับค่อนข้างดีนะ
ดีมาก
เพราะลูกค้าท่านนี้นี่ก็มีบุตรหลานด้วย
อืม
นะครับก็เลยมาจัดนี่ก่อนเลยนี่ เป็นจอ Android นะ เป็นจอ Android Pano ขนาด 12 นิ้วนี่ใหญ่โตทีเดียว นะซึ่งรองรับ YouTube Google Map Netflix นะครับแล้วก็ AIS Play และที่สำคัญจอตัวนี้นะครับรองรับซิม 4G ด้วยนะ
อ่า
แล้วก็รองรับ Apple CarPlay แบบไร้สายด้วยคุณโบ
โอ้โหบันเทิงเลย
แน่นอน
นะคะ
และที่สำคัญคือชุดปลั๊กตรงรุ่น และยังไม่พอ
อืม
รุ่นนี้ต้องขอบอกเลยลำโพงแตกหมดแล้ว
อืม
น้องโบ
ถึงเวลาต้อง
ถึงเวลา
ใช่
ต้องรีโนเวทปรับปรุงแล้ว
อ่ะ
มาจัดนี่เลยโอ้โหลำโพงในตำนาน
อ่า
Morel Maximo นี่เป็นลำโพงแยกชิ้นคู่หน้าและคู่หลังนะ
โอ้สุดยอด
แต่คู่หลังคันนี้จริงๆแล้วเป็นแยกชิ้นแต่ลูกค้าบอกขอแค่แกนร่วมก็พอ
อืม
นะครับ ในส่วนของคู่หลังก็อย่างนี้เลย เนี่ยน้องโบ
โอ้สุดยอด
อันนี้แกนร่วมเพราะว่ามีแหลมในตัวด้วย
พลิกให้ดูพลิกให้ดูข้างหลังนี่
coax นะและที่สำคัญโอ้โหคอแห้งตลอด และที่สำคัญนี่เลย SUB BOX ACZON
ซับ นี่ลึกสุดใจ
ขนาด 8 นิ้ว โอเค ฝากร้านเลย
ถ้าเกิดท่านไหนสนใจที่จะเข้ามาชมตัวอย่างเสียงนะคะ เรียนเชิญได้ที่ร้านค่ะ อยู่รามอินทราระหว่าง 28 กับ 30 ค่ะ ติดถนนใหญ่นะคะ หรือโทรมาคุยกับพี่ก๊อฟก่อนนะคะ 063 498 6168 ค่ะ
Specialist Cardio
คมชัดทุกตัวโน้ต
ที่สุดของขุมพลังเสียง
ที่คุณสัมผัสได
เสียง้ที่ทำให้คุณกลายเป็นคนพิเศษ